อาจารย์บวรศักดิ์แน่นอนไม่เปลี่ยนนะครับคนนอกนี่บวรศักดิ์อุวรรณโณ ศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วต่างประเทศ เอกนิติรองนายกบวกกระทรวงการคลังนี้ไม่เปลี่ยน นะครับคุณอรรถพลฤกษ์พิบูลย์ คนนอก จากปตท.นั่งกระทรวงพลังงานนี่ไม่เปลี่ยนโผ นะครับ คุณสุปจีช่วยพาณิชย์ไม่เปลี่ยนโผ มหาดกลาโหมะพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์นี่ก็โผไม่เปลี่ยนนะ พลเอกณัฐพลนี่โผไม่ใช่โผทัวร์ลงนะช่วง2 วันที่ผ่านมาเรื่องนี้ไงครับ เรื่อง อะไรนะมีความคิดที่อาจจะผ่อนปลนการเปิดด่านที่ ตราดนะจันทบุรี นะฮะ เป็นแบบผ่อนปลนปรากฏว่าทัวร์ลงยับเลยนะฮะตอนนี้ก็คงตั้งตัวได้แล้วนะครับก็นั่งกระทรวงกลาโหม นะฮะ